ห้าสัญญาณเตือนที่บอกว่าเราจะมีอายุอีกต่อไปไม่ถึงสิบปี เช็คดูนะคะ ว่าเรามีกี่ข้อแล้ว ข้อที่หนึ่งเดินช้า เชื่องช้าก้าวไม่ออก ก้าวได้ ไม่ถึง หกเมตรต่อวินาที หนึ่งนาทีได้ไม่ถึงหกสิบเมตรนี่นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองลุกนั่งลำบากลุกก็โอยนั่งก็โอย ต้องมีเครื่องช่วย ต้องค้ำ เนี่ยนี่ก็เป็นสัญญาณข้อที่สองข้อที่สามก็คือ หยิบมือนี่น้อยกำมือแล้วก็เจ็บมือก็สั่นหยิบจับอะไรก็หลุด นายกของหนักก็ไม่ได้ นี่เป็นสัญญาณเตือนข้อที่สาม ข้อที่สี่นะคะหลงหลงลืมลืมจำอะไรไม่ค่อยได้สมองช้าคิดอะไรไม่ ทันเหตุการณ์ นะคะคิดช้า นะคะกว่าจะคิดออกคิดได้ มันลืม นะคะ ข้อที่ห้า ก็คือทำชีวิตประจำวันของตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือได้น้อย นะคะการกินการอยู่การทำอาหารการไปท่องไปเที่ยวการไป นั่นไปนี่กับเพื่อนๆหรือ กิจวัตรประจำวันเนี่ย ลำบากทำกิจวัตรของตัวเองนะลำบาก นะลองเช็คดูนะคะว่าเราได้กี่ข้อ เราเป็นกี่ข้อแล้ว นะคะอยู่ กับลูกกับหลานไปนานๆเราต้องรีบ ฟื้น พลังของเราออกมานะฟื้นกำลังนะให้มันคืนมาโดยเฉพาะสวที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะเราจะอยู่ได้นานถ้าเราเริ่มออกกำลังกายนะคะเช็คดูนะคะนะคะอ่า ถ้าถ้าเช่นนั้นเราก็จะ ร่างกายเราก็จะ หมดอายุขัยไปจากเราเร็วเกินไปนะคะ ได้เวลาแล้วไปกันเลย